การจัดผ้าป่ามหากุศลในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ หนึ่ง สนับสนุนการให้การรักษาพยาบาล พระภิกษุสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยยากไร้ สอง ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรของโรงพยาบาลระยอง สาม ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาวิจัยของโรงพยาบาลระยอง สี่ ดำเนินการด้านสาธารณประโยชน์ และร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆ ซึ่งทุกท่านที่มาร่วม บุญทอดผ้าป่าในวันนี้ จะได้รับอานิสงส์เป็นผู้มั่งคั่งด้วยโภคทรัพย์สมบัติ และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้พบเจอแต่บัณฑิตกัลยาณมิตรที่ดีตลอดไป
อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์วัดป่าประดู่พระอารามหลวงไวยาวัจกรวัดป่าประดู่พระอารามหลวง ก็ขอมอบปัจจัยในส่วนที่ทอดผ้าป่าในวันนี้ และที่ได้ก่อนหน้านี้ พร้อมทั้งที่จะตามมาในภายหลังทั้งฝ่ายคณะสงฆ์ และฝ่ายคฤหัสถ์เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นั้นก็ยกให้ทางโรงพยาบาล ดำเนินการตามวัตถุประสงค์สืบต่อไป